มื้อเที่ยงวันนี้เราก็ยังได้อะไรที่แซ่บๆอีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บริษัทมิจฉาทัวร์ค่ะ
วันนี้ก็พาลูกทัวร์เที่ยวอีกเช่นเคยนะคะ แต่จะตามใจลูกทัวร์ค่ะ วันนี้อยากไปไหนก็จะพาไป
ออกจากที่พักเกือบ สิบโมงค่ะ วันนี้ทางทัวร์ของเราได้นำลิมูซีนนะคะ มารับลูกทัวร์ถึงที่พักเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เราจะตามใจลูกทัวร์หนึ่งวันค่ะ ซึ่งกลุ่มของแนนก็เป็นกลุ่มคู่รักนะคะทุกคน มีลูกทัวร์ทั้งหมดสองท่านค่ะ ทวนๆเลย วันนี้ลูกทัวร์ของเราได้บอกมาแล้วนะคะ ความต้องการว่าอยากไปไหนบ้าง ไกด์สาวรุ่นแม่อย่างแนนก็แค่อำนวยความสะดวกค่ะทุกคน ช่วงนี้เขามี footy ค่ะ เป็นฟุตบอลของชาวออสเตรเลียนะคะ เขากำลังแข่ง มีทั้งหมด สิบเก้า ทีมค่ะ ของประเทศนี้ประเทศเดียวเลยนะคะ เป็นกีฬาที่น่าสนใจมากๆ ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายในการเล่นเลยค่ะ ทั้งมือทั้งเท้าทั้งโยนเหมือนกับหลายกีฬามารวมกันมาก นี่ล่ะค่ะสิ่งที่ลูกค้าของเราต้องการวันนี้ แนนก็เลยพามาค่ะที่สุขุมวิท สิบเอ็ด นะคะ จากนั้นพักครึ่งค่ะ เราก็ย้ายที่มาที่ซอย แปด ค่ะ มีคู่รักลูกทัวร์อีกหนึ่งคู่ค่ะมาสมทบวันนี้ ซึ่งแนนก็เอาอยู่ค่ะทุกคน คุณติ๊กกับคุณคอนค่ะ เขามาจากออสเตรเลียนะคะ วันนี้ก็เลยโชคดีได้มาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมายนะคะ ก่อนน้องๆเขาจะกลับประเทศค่ะอาทิตย์หน้า ปล่อยให้หนุ่มๆเขานั่งดูเกมไปค่ะ ส่วนเราก็มาฝั่งตรงข้ามค่ะทุกคน ยองยองเหล่าค่ะวันนี้ เขาเรียกขานมานานแล้วนะคะว่าส้มตำหัวแดงค่ะ เพราะว่าพ่อค้าเขาจะสีผมเขาก็คือไม่เคยดำเลยค่ะทุกคน เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ไก่หรือว่าตับที่เป็นไม้ๆเราไปซื้อแยกต่างหากมาทานนะคะ ซึ่งเขาไม่มีที่ร้านพ่อค้าก็อนุญาตค่ะ ลง บี ที เอส นานานะคะ เดินเข้าสุขุมวิทซอย แปด ค่ะ ประมาณ สี่สิบ เมตรค่ะทุกคน ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ จะมีรถเข็นตั้งอยู่ ทานเสร็จก็มาซื้อผลไม้ร้านข้างๆไปล้างปากค่ะ ทานเที่ยงเสร็จเกมจบพอดีเลยค่ะ แยกย้ายสองคู่รักก็กลับที่พักค่ะ ส่วนพวกแนนก็เดินทางต่อนะคะ ไปที่ฟอร์จูนค่ะ เป็นความต้องการอีกหนึ่งอย่างในวันนี้ของลูกค้าคู่นี้นะคะ เรามารถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ ขึ้นมาจากสถานี บี ที เอส สุขุมวิทนะคะ ตรงอโศกแล้วมาลงที่สถานีพระรามเก้าค่ะ มาแค่สองสถานีค่ะทุกคน แล้วก็ออกที่ประตูหนึ่งนะคะ จะถึงตึกฟอร์จูนเลยค่ะ ได้ของครบพักเหนื่อยเสร็จแล้วก็ส่งลูกค้ากลับที่พักค่ะ